สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับนาตาลีในรายการ Life Happiness นะคะ คืนนี้เป็นคืน Christmas Eve นะคะ เดี๋ยวนาตาลีจะพาคุณผู้ชมไปชมในพิธีมิสซาที่โบสถ์ Somewhere Around Here นะคะ แล้วก็คืนนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าความสดใสและในพิธีมิสซาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
ความน่าตกใจของประชากร นี่คือ
ตอนนี้นาตาลีพาคุณผู้ชมนะคะ
สิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้กับเรา
มาอยู่ที่ วัดธรรมานักบุญเปโตรนะคะ
องค์เอ็มมานูเอล
ซึ่งเป็น
พระเจ้าผู้ประทับอยู่กับเรา
โบสถ์ ของชาวแคทอลิกนะคะ
และนี่แหละ
และ
ค่ำคืนนี้
คืนนี้นะคะก็จะมี
เราร่วมกันเฉลิมฉลองการรับสภาพมนุษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
ชาวคริสตชนนะคะ มาร่วมพิธีมิสซาอย่างมากมายนะคะ
มาเป็นมนุษย์ดุจเรา
ที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่
พระองค์ปรารถนาเหลือเกินที่จะมาเป็นมนุษย์
ตอนนี้นะคะคือพระสงฆ์กำลังเล่าถึงประวัติของ
และเราซึ่งเป็นมนุษย์
พระเยซูเจ้านะคะ
เราต้องปรารถนาเหลือเกินที่จะเป็นพระกุมารเจ้าเป็นพระเจ้า
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศ ที่ชาวคริสตชนนะคะ
เราไม่ผิดอะไรเนาะ
มาร่วมพิธีมิสซาในคืนนี้ค่ะ
ชีวิตของเราศักดิ์สิทธิ์เพราะพระเจ้า พระเจ้าที่ประทับ แต่ความดี นี่ไง สิ่งที่ท่านนักบุญเปาโลย้ำเตือนกับเรา ลูกที่รักวันนี้
คุณผู้ชมคะ
เรามาร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณพระเจ้ามากมายเหลือเกิน
สำหรับประวัติวันคริสต์มาสนั้น วันคริสต์มาสนับเป็นวันเฉลิมฉลอง
การปรากฏภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพานุภาพของพระคริสต์เจ้า
การมาประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาของชาวคริสต์ทั่วโลกนะคะ
และทรงบังเกิดเป็นมนุษย์เชิญคุกเข่า
นับเป็น วันที่เฉลิมฉลองที่มีความสำคัญและมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่ง เพราะชาวคริสต์ถือว่าพระเยซูมิได้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่เกิดมาเหมือนเด็กทั่วทั่วไปนะคะ แต่พระองค์เป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุด และมีพระธรรมชาติเป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์ในพระองค์เอง
เชิญยืน
การบังเกิดของพระองค์จึงเป็นเหตุการณ์พิเศษที่ไม่เหมือนกับการเกิดใดๆ
สมัยปอนเตียปิลาตพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนเพื่อเรา
และไม่มีใครเหมือน เมื่อครั้งประสูติพระเยซูเจ้า
ทรงสิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้
เวลานั้นจักรพรรดิออกัสตัส
ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่สามตามความในพระคัมภีร์
ได้รับสั่งให้ราษฎรทุกคน
เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดา
ที่อาศัยอยู่ใน อาณาจักรโรมัน
พระองค์จะเสด็จไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย
ไปลงทะเบียนสำมะโนประชากร โยเซฟและ
รัชสมัยของพระองค์จะไม่สิ้นสุด
มารี
ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต
ที่มีครรภ์แก่จึงต้องเดินทางไปยังเมือง
ทรงได้มาจากพระบิดาและพระบุตร
เบธเลเฮม อันเป็นเมืองที่กษัตริย์ดาวิดประสูติ
ทรงรับการถวายสักการะและพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระบิดาและพระบุตร
เมื่อถึงกำหนดที่มารีจะคลอดบุตร
พระองค์นำหลักธรรมประทานสุข
เธอก็ได้คลอดบุตรชายหัวปี
ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนจักรแห่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก
เธอได้เอาผ้าพันกายพระกุมารจากนั้นก็วางไว้ ในรางหญ้า
ข้าพเจ้าประกาศยืนยันว่ามีศีลบาปหนึ่งเดียวเพื่ออภัยบาป
เนื่องจากตามโรงแรมไม่มีที่พัก
ข้าพ
ในคืนนั้น ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ปรากฏแก่พวกเลี้ยงแกะ คนเหล่านั้นตกใจมาก แต่ทูตสวรรค์ก็ได้ปลอบไปว่า
เชิญคุกเข่า
อย่ากลัวไปเลย เพราะเรานำข่าวดีมาบอก คืนนี้เองในเมืองของกษัตริย์ดาวิดผู้เป็นพระผู้ช่วย
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ
ให้รอดประสูติ พระองค์นั้น เป็นพระคริสต์พระเป็นเจ้า
โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตแก้ว
นี่จะเป็นหลักฐานให้พวกท่านแน่ใจ
มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์
คือพวกท่านจะพบพระกุมารมีผ้าพันกาย
เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย
นอนอยู่ในรางหญ้า ทันใดนั้น ก็มีทูตสวรรค์อีกมากมาย
ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย
ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ว่า
พระองค์ได้ทรงหยิบปังขอบพระคุณ
Gloria in Excelsis Deo ขอเทิดพระเกียรติพระผู้เป็นเจ้า
ฉีกออก ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน
ผู้สถิตในสวรรค์ชั้นสูงสุด
นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน
สันติสุขบนพิภพ จงเป็นของ ผู้ที่พระองค์ทรงพอพระทัย ดังนั้นวันคริสต์มาสคือวันที่ฉลองการบังเกิดพระเยซูเจ้า โดยนิยมเฉลิมฉลองกันในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ
ในทำนองเดียวกัน เมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ได้ทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น
คำว่าคริสต์มาสในภาษาอังกฤษมาจากภาษาอังกฤษโบราณ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ว่า
ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า
Christus Mass แปลว่า
รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน
การบูชามิสซาของ
นี่เป็นพระโลหิตของเรา
คริสตเจ้า
โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง
เนื่องจากว่าการร่วมพิธีมิสซาเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุดของชาวคริสต์
โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาป สำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย
ที่ถือปฏิบัติกันในวันคริสต์มาส
จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด
ฉะนั้น วันคริสต์มาสจึงเป็นคำอวยพรให้รับสันติสุขและความสงบทางใจ เนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มาส ศาสนาคริสต์ตะวันตกได้กำหนดให้วันคริสต์มาสตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งต่อมาศาสนาคริสต์ตะวันออกได้รับเอาวันดังกล่าวไปด้วย โดยมีทฤษฎีที่อธิบายว่าเหตุผลที่เลือกวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันเฉลิมฉลองคริสตสมภพนั้น เพราะเป็นระยะเวลา เก้า เดือนพอดี ภายหลังจาก ที่คริสตศาสนิกชนสมัยแรกเฉลิมฉลองวันพระแม่ รับสารหรือตรงกับวันเหมายันของโรมัน ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลฤดูหนาว เพเกินโบราณ เพื่อยุติการเฉลิมฉลอง ในเทศกาลเหล่านั้น ซึ่งแทนที่จะเฉลิมฉลอง ของคริสตศาสนิกชน ความสำคัญของวันคริสต์มาส จึงเป็นวันที่มีความสำคัญวันหนึ่งของศาสนาคริสต์ มิได้เป็นเพียงความสำคัญฝ่ายร่างกาย หรือจัดงานสังสรรค์รื่นเริง ซึ่งเป็นเพียงแต่เปลือกนอกเท่านั้น การเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสที่แท้จริง แก่นแท้อยู่ที่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อโลกมนุษย์ หมายถึงพระเจ้าทรงรักมนุษย์มากเสียจนยอมส่งพระบุตรแต่พระองค์เดียวของพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังมังสา นามว่าเยซู หรือ Jesus นับว่าการที่พระเจ้าได้ถ่อมองค์และให้เกียรติลงมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ก็เพื่อช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากการเป็นทาสของความชั่วและบาปต่างๆ ฉะนั้นความสำคัญของวันคริสต์มาส จึงอยู่ที่การเฉลิมฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อโลกมนุษย์อย่างเป็นจริงเป็นจัง และได้เป็นตัวตนในพระเยซูคริสต์ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์มากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น นี่ก็คือเป็น ประวัติของวันคริสต์มาสนะคะ
ผมจะเอาหัวหอมมาด้วย ใส่ ผมก็มี ไม่ใส่ ฮะ ใส่ เราไม่ใส่ เราไม่ใส่
สำหรับวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรนั้น ครม.เห็นชอบรับรองวัดคาทอลิกตามกฎหมายเพิ่มอีก สามสิบสี่ แห่งใน สิบห้า จังหวัด ที่ผ่านมานะคะ ครม.ได้เห็นชอบให้การรับรองวัดคาทอลิกตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี เพิ่มเติมอีก สามสิบสี่ แห่งใน สิบห้า จังหวัด เพื่อประโยชน์ด้านต่างๆ และส่งเสริมภาพลักษณ์ไทย สนับสนุนหลักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม
พระชนชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายความบันดาลชีวิต
ทั้งนี้ วัดคาทอลิกทั้งหมดที่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการ
กับพระโลหิตและบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย
กลั่นกรอง คำขอจัดตั้งวัดคาทอลิกก่อนเสนอให้ครม.
ให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอ
เห็นชอบในครั้งนี้
โปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน
เป็นวัดที่มีอยู่ก่อน ระเบียบจะประกาศบังคับใช้
ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้ว
และปัจจุบันมีวัดที่ยังไม่ได้รับรอง
ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
สามร้อยสี่สิบห้าแห่ง
โปรดทรงระลึกถึงพระศาส
ที่ต้องรับรองให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี หลังระเบียบนี้บังคับใช้ คือในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สำหรับข้อมูลที่คณะกรรมการจะใช้ประกอบการพิจารณารับรองวัดคาทอลิกตามกฎหมาย มีหลายประการด้วยกันเช่น มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่เอื้อต่อการประกอบศาสนพิธี และการพำนัก มีสถานที่ สิ่งปลูกสร้าง และอุปกรณ์ที่จำเป็นแก่การประกอบศาสนกิจ และการพำนักครบถ้วน วัดมีคุณค่าและประโยชน์ต่อประชาชนและชุมชน ในด้านศาสนาและสังคม วัดได้รับการอุปถัมภ์และทำนุบำรุงวัดจากภาคประชาชน รัฐและเอกชน รวมถึงได้ดำเนินการตามภารกิจของมิสซังในด้านต่างๆ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีมิสซาแล้วนะคะ ก็ในค่ำคืนแห่งความสุขของ Christmas Eve นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชมคงมีความสุขร่วมกันนะคะกับชาวคริสตชนค่ะ คืนนี้นาตาลีก็ขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกับนาตาลีและ Life Happiness ในตอนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
มาของหัวใจ